เจ้าสาวหรือเปล่า
แมวผีไปเผาหรอก คือว่า กระหม่อมอยากจะเปลี่ยนคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
เปลี่ยนคู่แต่งงานหมายความว่ายังไงลูกสายัน
เออ เสด็จแม่ฟังกระหม่อมฉันก่อนกระหม่อมมีเหตุผล
โอ้ยกระมิดกระเมียนโอ้เขินอายโอ้กูเขิน
ดวง
โอ้เขาคิดว่าเขาคงใช่เขาแน่ล่ะ
ดวงใจเนี่ยก่อนจะมาเจอลูกเขามีคนรักอยู่แล้ว
ทำไมลูก
คนรักเขาก็คือสนธยาเพื่อนรักของลูกเอง
เป็นเพื่อนกัน
แล้วอย่างหนึ่งสนธยาไปร่วมรบในครั้งนี้ด้วยเขามีส่วนทำให้ศึกชนะกระหม่อมก็อยากจะได้
อืม
ของขวัญชิ้นเนี้ย มอบให้เขาเป็นของขวัญในวันแต่งงานกับดวงใจกระหม่อมกับดวงใจไม่ได้รักกันแล้วเราอยากจะเปลี่ยนคู่แต่งงานพี่เจ้าค่ะ
ไม่ได้นะลูกนะ
เสด็จแม่
ไม่รู้ว่าเหตุผลของลูกคืออะไรแต่ยังไงแม่บอกไว้เลยว่ายังไงก็เปลี่ยนไม่
ก็
ศรีวิกา
ได้แม่ไม่ยอม
คนเราไม่ได้รักกันแล้วอะ
เจ้าพี่
ลูกเขาก็อธิบายให้ฟังแล้วและดวงใจที่ลูกเราพูดมาเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เป็นความจริงไหมคะ
เห็นไหม
เนี่ย ทุกอย่างก็คือเรื่องจริงอีกอย่างหนึ่งพี่บอกไปแล้วถ้าลูกชนะทัพกลับมาขอสิ่งใดพี่จะให้ถ้าลูกอยากเปลี่ยนคู่แต่งงานเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนให้ลูก
ไม่ได้
ทันเวลาพอดีเลย
จะเปลี่ยนคู่แต่งงานง่ายๆไม่ได้
ท่านลุง
กระหม่อมฉันไม่ยอม
เอาไปไหนอ่ะ นั่น
<laughs> เดี๋ยวมาเลย
เห็นเงิน
นึกว่าออกแล้วจะเข้าเลย
เห็นเงินดีกว่าลูกแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ถ้าลูกอย่างนี้ก็เห็นแค่เงินเถอะ
ท่านพ่อเจ้าค่ะ
อะไรลูก
เปลี่ยนเถอะเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ
เปลี่ยนเจ้าสาวเถอะสงสารพี่เขา
ถ้าจะให้พ่อเปลี่ยนเจ้าสาวแล้วพ่อจะไปหาเจ้าสาวที่ไหนมา มึงละลูก เพราะว่าไม่เหมาะมากกว่า นี่ ยังไม่หายอีกเหรอลูกหญิง
คืออะไรท่านพ่อ
เจ้าเป็นตั้งแต่ฉากแรกจนฉากนี้เจ้ายังไม่หายอีกเหรอ
เป็นอะไรเจ้าค่ะ
หายเป็นแบบนี้นะลูก
ตราบใดถ้าพ่อเลิกลูกก็เลิกเจ้าค่ะ
<laughs>
ไหนท่านลุงเขาไปที่ไหนแล้วนี่ไปพูด
อย่ามาย้อนยอกกระหม่อมฉันไม่ยอมหรอก กระหม่อมฉันขอยื่นคำขาดไว้ตรงนี้เลยว่า
ยังชั่ว
ลูกสาวกระหม่อมฉันดวงใจต้องแต่งงานกับราชบุตรสายันองค์เดียวเท่านั้น
ท่านลุง
ก็ได้จ้ะพ่อ ดวงใจจะยอมให้แต่งงานให้พ่อก็ได้แต่พ่อฟังให้ดีนะจ๊ะ วันไหน ที่เป็นวันแต่งงานของดวงใจวันนั้นจะเป็นวันที่พ่อจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
ดวงใจ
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 พ่อเป็นห่วงเจ้านะ ดวงใจ
เสด็จพ่อ
นี่ลูกนะ
ยังเรียบร้อยอยู่อีก ขอได้เจ้าฝ่าบาท